การละเมิดกฎหมาย หรือข้อกำหนดด้านการควบคุมสินค้า Dual Use Items DUI เป็นประเด็นที่ร้ายแรงในระดับองค์กรและระดับประเทศ เนื่องจากสินค้า DUI อาจถูกนำไปใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาวุธทำลายล้างสูง WMD หรือกิจกรรมผิดกฎหมายอื่นๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงระหว่างประเทศ โดยมีรายละเอียด การละเมิดข้อกำหนดด้านการควบคุมสินค้า DUI เช่น 1. ไม่ระบุหรือไม่จำแนกสินค้า DUI อย่างถูกต้อง ส่งออกสินค้าโดยไม่ตรวจสอบว่าอยู่ใน Control List 2. ไม่ดำเนินการคัดกรองผู้ใช้ปลายทาง End User Screening ขายให้บุคคลที่มีชื่ออยู่ใน Sanctions List 3. ไม่ตรวจสอบวัตถุประสงค์การใช้งาน End Use ลูกค้าอ้างว่าใช้ในกิจกรรมพลเรือน แต่จริง ๆ แล้วเกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธ 4. ไม่ขอใบอนุญาตก่อนการส่งออก สินค้าเข้าข่ายควบคุม แต่ส่งออกโดยไม่ยื่นขอ Export License 5. ข้อมูลเท็จในการขอใบอนุญาต ปลอมแปลง End User Statement หรือวัตถุประสงค์การใช้ 6. การเปลี่ยนแปลงเส้นทางหรือประเทศปลายทางโดยไม่แจ้ง มีการส่งต่อ Re-export ไปยังประเทศเสี่ยงสูง 7. ฝ่าฝืนคำสั่งยับยั้งการส่งออก Red Flag ECO แจ้งระงับแต่ยังดำเนินการส่งออกต่อไป 8. ไม่เก็บบันทึกข้อมูลหรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่น ไม่มีหลักฐานการคัดกรอง End User ใบอนุญาต เอกสารขนส่ง ผลกระทบจากการละเมิด ทางกฎหมาย ถูกดำเนินคดีอาญา ปรับ เพิกถอนใบอนุญาต ทางธุรกิจ เสื่อมเสียชื่อเสียง สูญเสียลูกค้า ถูกระงับสิทธิส่งออก ทางระหว่างประเทศ ถูกขึ้นบัญชีดำจากต่างประเทศ ประเทศคู่ค้าปฏิเสธรับสินค้า ด้านการตรวจสอบ ไม่ผ่านการตรวจประเมิน DFT ถูกถอนสถานะผู้ประกอบการดี แนวทางป้องกันการละเมิด จัดทำระบบ ICP ที่ครอบคลุม การคัดกรอง ขอใบอนุญาต เก็บบันทึก ฝึกอบรมพนักงานทุกระดับเกี่ยวกับข้อกำหนด DUI แต่งตั้ง ECO และคณะทำงานตรวจสอบภายใน ใช้แบบฟอร์ม End User Statement Screening Checklist อย่างเป็นทางการ ติดตามข่าวสาร รายการ Control List และ Sanctions ที่อัปเดตเสมอ จัดเก็บหลักฐานและเอกสารตามกฎหมายอย่างน้อย 5 ปี การลงโทษกรณีละเมิดกฎหมายหรือข้อกำหนดด้านการควบคุมสินค้า Dual Use Items DUI มีผลทั้งในระดับบุคคล องค์กร และระหว่างประเทศ โดยมีรายละเอียดที่ครอบคลุมดังนี้
ระดับความรุนแรงของการละเมิดการควบคุม DUI ต่ำ การละเลยเล็กน้อย ไม่แนบเอกสาร Screening บางส่วน หรือบันทึกข้อมูลไม่ครบถ้วน เสี่ยงต่อความผิดพลาดในการตรวจติดตาม ปานกลาง ไม่ดำเนินการ Screening ลูกค้า หรือผู้ใช้ปลายทาง หรือไม่รายงาน Red Flag เสี่ยงต่อการส่งสินค้าโดยไม่ทราบความเสี่ยง สูง การละเมิดที่อาจกระทบต่อความมั่นคง ส่งออกสินค้า DUI โดยไม่ขอใบอนุญาต ไม่ยับยั้งเมื่อพบ WMD มีความเสี่ยงด้านความมั่นคง และผิดกฎหมายอย่างชัดเจน วิกฤต การจงใจละเมิดหรือซ่อนเร้น ปลอมแปลงข้อมูลหรือเอกสาร ส่งออกสินค้าไปยังประเทศหรือองค์กรที่อยู่ใน Sanction List ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อองค์กรและประเทศ
1. การลงโทษตามกฎหมายไทย กรมการค้าต่างประเทศ DFT ตามพระราชบัญญัติการควบคุมการส่งออกไปยังปลายทางสุดท้าย และการใช้สุดท้ายของสินค้า พ.ศ. 2562 หากมีการส่งออก โอน หรือกระทำอื่นใดโดยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มีโทษ ส่งออกสินค้า DUI โดยไม่ขอใบอนุญาต จำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จงใจให้ข้อมูลเท็จในการขออนุญาต จำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่ดำเนินการตามคำสั่งระงับ หรือยับยั้งของ DFT โทษเช่นเดียวกับข้างต้น และอาจถูกเพิกถอนสิทธิส่งออก ไม่เก็บรักษาเอกสารหรือข้อมูลตามที่กฎหมายกำหนด ปรับไม่เกิน 100,000 บาท 2. การลงโทษภายในองค์กร กระบวนการลงโทษภายในองค์กร ตรวจสอบเหตุละเมิดโดยคณะกรรมการ ICP สอบสวนข้อเท็จจริง ให้ผู้กระทำชี้แจงและตรวจสอบเอกสารประกอบ พิจารณาระดับความผิด เปรียบเทียบกับนโยบายความปลอดภัยและคู่มือลงโทษ ออกคำสั่งลงโทษเป็นลายลักษณ์อักษร ลงนามโดยผู้มีอำนาจ ดำเนินการตามบทลงโทษ พร้อมบันทึกในระบบ พร้อมแจ้งฝ่าย HR
ความผิดเล็กน้อย ตักเตือน ส่งอบรมใหม่ ประเมินผลงานใหม่ ความผิดปานกลาง ภาคทัณฑ์ พักงาน รายงานต่อผู้บริหาร ความผิดร้ายแรง ปลดออก แจ้งความ แจ้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ช่องทางการแจ้งร้องเรียนการละเมิด วัตถุประสงค์ เปิดโอกาสให้พนักงาน คู่ค้า และผู้เกี่ยวข้อง แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมาย หรือข้อกำหนด DUI ส่งเสริมวัฒนธรรมความโปร่งใส และความรับผิดชอบภายในองค์กร ป้องกันความเสี่ยงทางกฎหมายจากการไม่ดำเนินการต่อกรณีที่ละเมิดจริง การเผยแพร่ให้รับรู้ ประชาสัมพันธ์ในคู่มือพนักงาน Onboarding ติดประกาศภายในแผนกที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก แสดง QR Code ในแหล่งปฏิบัติงานจริง เช่น บริเวณจัดส่ง แผนกเอกสาร หรือหน้าระบบออนไลน์ ข้อมูลที่ควรให้ผู้แจ้งระบุ ไม่บังคับเปิดเผยชื่อ วันที่ เวลาที่เกิดเหตุหรือพบเห็น ลักษณะเหตุการณ์ เช่น ละเลยตรวจสอบรายการควบคุม ส่งออกไปประเทศเสี่ยง ชื่อบุคคลฝ่ายที่เกี่ยวข้องถ้าทราบ เอกสารหรือหลักฐานแนบถ้ามี ช่องทางติดต่อกลับถ้าต้องการรับการติดตามผล นโยบายที่ควรกำหนดแนบท้าย การปกป้องผู้แจ้ง Whistleblower Protection ไม่เปิดเผยชื่อ ไม่มีผลต่อหน้าที่การงาน การสอบสวนอย่างเป็นกลาง โดย CICU หรือคณะทำงานอิสระ ระยะเวลาในการตอบรับภายใน 5 วันทำการ การแจ้งผลเบื้องต้นภายใน 15 วัน หากให้ข้อมูลติดต่อกลับ ช่องทางการแจ้งร้องเรียนที่องค์กรควรจัดทำ อีเมลเฉพาะกิจการร้องเรียน กล่องรับร้องเรียน Complaint Box แบบฟอร์มออนไลน์ Intranet เว็บไซต์ QR Code สำหรับแจ้งเบาะแส สายด่วนโทรศัพท์ Hotline